สวัสดีครับ พบกันในรายการ Mobile Training เรากำลังอยู่ในหัวข้อที่พูดว่า นักพูดที่ดีต้องอะไรบ้าง วันนี้นักพูดที่ดี ต้องทำหน้าตาให้สุขุม โอ้โห คำว่าหน้าตาสุขุมไม่ใช่หมายความว่าทำให้หน้าตาเคร่งเครียดเคร่งขรึมนะครับ แต่หมายความว่าการทำสีหน้าของเราเนี่ยให้เหมาะกับเรื่องที่จะพูด ถ้าเรื่องไหนเข้มเราก็ต้องทำหน้าเข้ม เรื่องไหนจริงจัง เราก็ต้องทำหน้าจริงจัง เรื่องไหนผ่อนคลาย เราก็ต้องทำหน้าอมยิ้มยิ้มแย้มแจ่มใสผ่อนคลายได้ ทำสีหน้าให้ไปกับเนื้อเรื่องที่จะพูดนะครับ เพราะฉะนั้นการทำหน้าทำตาเวลาพูดมีผลสำคัญเหมือนกันต่อการพูด ถ้าเรื่องสนุกเราก็อมยิ้ม ถ้าเรื่องจริงจัง เราก็ทำหน้าให้ขึงขัง ถ้าเรื่องความเศร้าเสียใจ เราก็ตีหน้าเศร้าลงนิดนึง ยังไงก็ตามนะฮะ การพูดก็คือการแสดงชนิดหนึ่งที่จะต้องมีองค์ประกอบในการพูด หรือว่ามีส่วนช่วยในการพูดที่ทำให้คนนะจะได้เห็นด้วยคล้อยตามกับเรื่องราวและข้อความที่เราพูด ดังนั้น การทำสีหน้าท่าทางให้เหมาะสมกับข้อความที่พูด มีผลสำคัญอย่างยิ่งต่อการทำให้เราเป็นนักพูดที่ดีได้ เคยเห็นหลายๆคนนะครับ บางทีเผลอพลาด พูดคำที่เศร้า แต่หน้าตาดันไปอมยิ้ม และบางคนก็พลาดพูดเรื่องที่มีความสุขสนุกสนาน แต่หน้าตากลับบึ้งตึง มันกลายเป็นความตรงกันข้ามไปหมด แล้วมันจะทำให้ความรู้สึกของคนขัดกันว่า หูที่เขาฟังน่ะ มันเป็นเรื่องความสุข แต่ทำไมตาที่เขาเห็น มันกลายเป็นความทุกข์ ในขณะที่บางทีหูเขาฟังเรื่องความทุกข์ แต่ตาเขาไปเห็นความสุข เพราะฉะนั้นกรุณาปั้นหน้าตัวเองให้ดีด้วยนะครับสำหรับนักพูดทั้งหลาย ถ้าท่านปั้นหน้าที่ดี ผมเชื่อว่าท่านก็จะเป็นนักพูดที่ดีได้ครับ เพราะฉะนั้นอย่าลืมนะครับ ทำท่าทีให้สง่า แล้วก็ทำหน้าตาให้มีความสุขุมลุ่มลึก ดูน่าเชื่อถือด้วย และทำให้เราเป็นนักพูดที่ดีได้ครับ